ทุกคนคะ รู้หรือยัง
รู้อะไรคะ
รู้หรือยังว่า Brookhaven มีการอัปเดตครั้งใหม่ และนั่นก็คือ บ้านหลังนี้ค่ะทุกคน เขาว่ากันว่าบ้านหลังนี้มีความลับมากมายซ่อนอยู่
อ๋ออยากรู้
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเธอ และในวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าบ้านหลังนี้มีความลับอะไรบ้าง
อยากรู้อยากรู้อยากรู้ โอ้โซฟานิ่มนุ่มนั่งสบาย
และเขาว่ากันว่าความลับทั้งหมด มัน
อะ เจ้าน้อย
ใช่แล้วค่ะ เหมือนกับ เคยเห็นน้องคนนี้มาก่อน ทุกคนจำเด็กคนนี้ได้ไหมคะ เขาเคยปรากฏอยู่ใน Brookhaven เดี๋ยวพี่จะทำการ search ให้ดูนะ ว่าเขาคือใคร แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ทำไมคอมมีปัญหา เฮ้ย แย่แล้วทุกคน ที่นี่ไม่มีสัญญาณ แถมเหมือนกับมีพลังงานบางอย่าง จนทำให้คอมของพี่ช็อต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 
แล้วไงต่อสรุปเธอเจอผีไหมอะ
ฉันเคยมาสำรวจครั้งหนึ่ง พอเดินไปเดินมาก็เจอกับห้องลับแล้วก็รหัสแปลกๆเต็มไปหมด และที่สำคัญในห้องลับที่ฉันไปเจอนั้น เหมือนจะเป็นห้องที่ทดลองอะไรบางอย่าง ทุกคนคะ ตรงนี้สามารถกดปุ่มได้ แล้วก็มีแสงแบบนี้ค่ะทุกคน ดูดิ เราสามารถที่จะเข้าไปแบบนี้ได้ด้วย อุ้ยที่นี่มันต้องเป็นที่ทดลองอะไรบางอย่างแน่ๆเลยค่ะทุกคน ดูว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นฐานทัพลับ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวแปลกๆขึ้นใน Brookhaven แห่งนี้ทุกคน โอเคทุกคน เดินไปเดินมาเราก็เจอกับผีน้อยน่ารัก
น่ารักกับผี
ก็น่ารักอยู่นะ ตัวกลมๆป้อมๆเหมือนเป็นผีเด็ก เฮ้ย มันหายไปแล้ว ใช่แล้วค่ะทุกคน มันมีผีเต็มไปหมดเลย มีพลังงานบางอย่างสีดำๆก้อนกลมๆ กลมตรงไหน มันวับไปอีกแล้วอะเฮ้ย บอกตรงนี้เลยว่า การที่ได้มาเดินคนเดียวที่นี่นั้น มันน่ากลัวยิ่งนัก เดินไปเดินมาพี่ก็เจอเข้ากับห้องลับอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้เนี่ยบรรยากาศมันดู มีพรมด้วยนะ แล้วก็มีปุ่มตรงนี้ให้เราคีย์ตัวเลขเข้าไป พี่พยายามที่จะใส่รหัสหลายรหัสมาก รหัสทุกรหัสที่พี่เจอนั้นใส่ไปแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เห็นไหมคะ มันจะมีเลขรหัสอยู่ แถมตัวเลขมันก็ตรงกันด้วยนะ แล้วจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ เลขอะไรใครรู้ช่วยพิมพ์บอกพี่ที่ด้านล่างใต้คลิปทีพี่จะกลับเข้ามาพี่อยากรู้มากพี่หาไม่เจอ
เฮ้ยเช้า
โอเคทุกคน เห็นปะพอกดแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเว้ยมันคืออะไรวะโอเค ตอนนี้นะคะ พี่ก็ลองกดมั่วๆไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ดูดิ มีโต๊ะที่วางเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด แล้วก็มีคล้ายๆโลงหรือเปล่า เหมือนจะคลิกได้แต่ก็คลิกไม่ได้ เอาไงกันแน่ แล้วนี่คือรูปของใคร ลุงคนนี้หน้าตาคุ้นๆอีกแล้วนะคะ ลองกดที่ภาพของลุงดู ว้าวมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ที่ด้านนอกของตัวบ้าน ก็มีสมุดซ่อนอยู่ สมุดเล่มสีแดงเล่มนี้มันต้องมีความลับอะไรแน่ๆเลยแต่มันเปิดไม่ได้
แล้วพี่ได้เห็นสิ่งที่อยู่บนหลังคาไหมคะ
ฮะ บนหลังคามีอะไรด้วยหรอพี่ไม่เห็นอะไรเลยพี่เจอแต่สมุดเล่มเนี้ยทุกคนเจออะไรบ้างเม้นบอกพี่ที่ด้านล่างใต้คลิปทีนะคะ
คือหนูรับสมุดไม่ได้ค่ะ สรุปพี่เห็นหรือยังว่าบนหลังคาบ้านของพี่มันมี โอ้พี่คะผมพี่
โอ๊ยไม่ไหวแล้วน่ากลัวเกิน